ก้องจะสู้ ถึงแม้ว่าสมเกียรติจันทราจะออกมายอมรับก่อนหน้านี้นะครับกับการแข่งขันที่สนามมูเจโลก่อนที่จะเปิดศึกกับการแข่งขันในหัวค่ำวันนี้นะครับสมเกียรติจันทราซุปเปอร์สตาร์ของไทยนะครับสามารถทำเวลาออกมาดีนะครับจนสามารถเข้าไปในคิวที่ 2 ได้ และถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สมเกียรติจันทรานั้นจะเคยออกมายอมรับนะครับว่าสนามที่อิตาลีหรือว่าที่สนามมูเจโลนั้นเป็นสนามที่ยากมากๆเลยนะครับแต่ในเมื่อกับการซ้อมเวลามันออกมาดีขนาดนี้สมเกียรติจันทราก็เปิดเผยนะครับว่าพร้อมที่จะสู้อย่างน้อยที่สนามมูเจโลนั้นก็ต้องมีแต้มเก็บกลับบ้านครับและถึงแม้ว่าสมเกียรติจันทราจะมีเวลาที่ดีนะครับกับการซ้อมในครั้งที่ 3 และกับการคว้ากริดสตาร์ทในอันดับที่ 7 นะครับกับการแข่งขันในหัวค่ำวันนี้มันก็เป็นการสะท้อนอีกมุมหนึ่งแล้วนะครับว่าสมเกียรติจันทรานั้นกำลังพบกับความยากลำบากอย่างที่แท้จริงเลยนะครับกับอันดับที่ 17 ในการออกสตาร์ทและก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับกับการที่จะคว้าแต้มกลับบ้านแต่จากผลงานที่ผ่านมาของสมเกียรติจันทรามันก็การันตีแล้วนะครับว่านักแข่งของไทยคนนี้มีความพยายามเข้าสู้และจะสามารถเก็บแต้มกลับเมืองไทยได้อย่างแน่นอนครับและถ้าถามว่าทำไมใครหลายคนนั้นถึงเชื่อฝีมือสมเกียรติจันทราขนาดนั้นนั่นมันก็เป็นเพราะว่าผลการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมามันการันตีตัวของสมเกียรติจันทราเอาไว้แล้วนะครับว่าในฤดูกาล 2023 นี้ฝีมือของสมเกียรติจันทรานั้นก็ได้ยกระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก่อนหน้านี้สมเกียรติจันทรานั้นก็เคยออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าตัวเขานั้นไม่ได้มองว่าจะจบใน 10 อันดับแรกนะครับในปลายซีซั่นแต่จริงๆสมเกียรติจันทรานั้นก็แอบหวังกับการที่จะขึ้นไปเป็นแชมป์โลกในรายการโมโต2เลยทีเดียวนะครับและมันก็ไม่ผิดนะครับที่จะฝันนอกจากนี้นะครับสมเกียรติจันทรานั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าในการซ้อม FP3 นั้นผมสามารถทำเวลาออกมาได้ดีครับและมันเป็นเวลาที่ดีขึ้นเป็นวินาทีเลยนะครับและถ้าหากว่าจะเอาไปเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเวลาผมดีขึ้นมากครับผมสามารถคว้าเวลามาได้ด้วยการตามเฟมินแต่ในรอบคัดเลือกที่ Q2 นั้นผมวิ่งคนเดียวโดดๆในสนามครับกริดสตาร์ทในอันดับที่ 17 มันก็ค่อนข้างไกลครับผมยอมรับและดูเหมือนว่าทุกอย่างตอนนี้มันกำลังจะผลักดันให้ผมนั้นต้องสู้และผมก็จะสู้ครับมันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นกับการแข่งขันและผมก็มั่นใจว่าผมจะมีการแข่งขันที่ดีครับแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของตัวรถก่อนการแข่งขันด้วยนะครับผมกับทีมงานจะพยายามทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับสำหรับการตั้งค่าและผมกับทีมงานก็หวังว่าผมจะมีผลงานที่ดีครับกับอิตาเลียนกรังปรีและผมก็ยอมรับนะครับว่าการวางแผนที่ดีมันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆครับกับการแข่งขันและถ้าหากว่าผมสามารถเดินแผนที่ดีได้หรือบางทีการเดินแผนที่ดีมันอาจจะพาผมไปหาผลงานที่ดีได้อีกด้วยนะครับกับการแข่งขันในบ่ายวันนี้ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ